นี่สวยเร็วนี่สวยเร็ว นี่สวยเร็วสวย
นี่นะครับ นี่ก็เป็นวิธีเกาะนะครับ ผ่านพิธีนะครับครับ นี่นะครับเกาะตรงหู นี่ก็ นี่ก็ นี่
แล้วสวย สวยเรื่อง
ขายของแป๊บนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับใครสนใจนะครับตะขอนะครับความยาวแบบ ดูเลยนะครับ ดูนะครับนี่ความยาวนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ600 บาทพร้อมส่งนะครับ600 บาทพร้อมส่งตาม ID ด้านล่างนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องขอคนที่สนใจจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องของมีเข่ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่นะครับสนใจกันนี่นะครับทักมาได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ID ด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับผมตอนนี้จะมาทำพิธี นี่แหละครับตะขอที่พ่อแม่พี่น้องสั่งเข้ามานะครับผมก็จะทำการเอามาเกาะ สร้างให้พ่อแม่พี่น้องนะครับใครสนใจก็ทักตาม ID ได้นะครับนี่ครับตะขอนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตะขอที่สั่งกันเข้ามานะครับผมก็ให้ พ่อควาญเราทำพิธีเกาะให้เรียบร้อยนี่นะครับ ตามเห็นนี่ นี่นะครับ
ที่เกาะให้เรียบร้อยนะครับผม
นี่ครับใครสนใจก็ตาม ID นะครับ
ครับ
ของผมได้เลยนะครับนี่
ตัวหนึ่งครับเอา
นี่
หลายตัวครับไม่ใช่เกาะตัวเดียวครับ
ได้เลยนะครับพอดีมีโอกาสก็เกาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเกาะตรงหูนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นธันวา
วันนี้แล้ววันนี้ใหญ่แล้ววันนี้แล้วสวยแล้ว
สวัสดีหน่อย นี่นะครับนี่ถือเป็นพิธีเกาะนะครับนี่
สวยแล้ว สวยครับ สวย เสียง ครับ
นี่ นะครับ โอเคนี่นะครับพามารับเกาะ นะตัวไหนอีก เกาะให้ดูนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผมใน ID Line ผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็
มานั่นนะครับนี่
จิเลนนี่เกาะจิเลนด้วยนี่
เดินมามานี่เดินตามมานี่มานี่เร็ว
นี่ นี่
วันนี้สวยเร็ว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 สวย
นี่ นี่นะครับ นี่ก็เป็นวิธีเกาะนะครับ ผ่านพิธีนะครับ บ่ได้เฮ็ดให้เขาเจ็บหรือว่าอันนี้นะครับแค่เบาๆนะครับเป็นพิธี ขั้นตอนการเกาะตะขอช้างนะครับ
มาเรียบร้อยครับ
แม่นครับสนใจก็ ถ้าสนใจไผสะดวกก็มารับตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับเกาะตรงหู นี่ก็ นี่นี่ก็ นี่นี่ก็ นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ครับ
ไม่ใช่ทรมานนะครับ ทำพิธีเกาะ
นี่บ่ได้ทรมานนะครับ เราก็บอกนะครับ เป็นทำพิธีเกาะไอ้ตรงล็อกของหู
ครับ
พอดีนะครับ ตามที่บอกครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ นี่เกาะโชว์เลยนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ ทำพิธีเกาะให้นะครับผม
ครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดไปขายครับ
แม่นครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ โอเค แค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับผม ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เนาะพี่น้อง อย่างที่บอกครับ 500 บาท ถ้ามารับตรงนี้นะครับ มารับตรงนี้เลยนะครับ ถ้าให้ผมส่งก็เพิ่มอีก 100 นะครับ เป็น 600 นะครับ สำหรับตะขอนะครับ เพราะว่าสินค้าหนักนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะครับ ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปทางไหนก็ต้องรอรับชมกันนะครับ มื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ